วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่กลับมาร้อนแรงอีกครั้งนะครับ
เริ่มจากตัวเหตุการณ์ก่อนเลยไหมคะ ที่เป็นเรื่องขึ้นมา
ครับเชิญเลยครับ
ค่ะ วันที่ สิบ พฤศจิกายนเนี่ย เกิดเหตุระเบิดที่ชายแดน แล้วก็เออมีทหารไทยบาดเจ็บ สี่ นายค่ะ แล้วใน สี่ นายนี้มี หนึ่ง นายที่สูญเสียขาไปเลยค่ะ
โอ้โห เสียขาเลยเหรอครับ หนักเหมือนกันนะ แล้วเอ่อท่าทีฝั่งไทยเราเหรอครับ
เอ่อฝ่ายไทยมองว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ คือเป็นการตั้งใจลอบวางระเบิดเลย
อ๋อ ตั้งใจเลย
ใช่ค่ะ เหมือนกับว่าหักหลังข้อตกลงสันติภาพกันไปแล้วนะคะ แบบมาแว้งกัดอะไรทำนองนั้น
ครับ แหวงกัด
ค่ะ แล้วก็เขาก็อ้างด้วยนะคะว่าไทยประกาศใช้แผนที่ที่เรียกว่าแผนจักรพงศ์ภูวนาถ
อืม ชื่อแผนปฏิบัติการ
น่าจะใช่ค่ะ แล้วก็ยังระงับพวกข้อตกลง จี บี ซี หรือคณะกรรมการชายแดนทั่วไปที่เคยมีไว้คุยกันนะคะ
อ๋อ ไอตัวกลไกประสานงานระดับสูงใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ยังระงับการปล่อยตัวเชลยศึกกัมพูชาอีก สิบแปด นายด้วยค่ะ
โอ้โห ฟังดูนี่คือตอบโต้ค่อนข้างแรงเลยนะครับ ระงับ จี บี ซี ระงับปล่อยเชลยศึก แล้วฝั่งกัมพูชาล่ะครับ พอเจอแบบนี้ไป
ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยโฆษกกระทรวงกลาโหมเขาพลโทมาลีโสเจียตา ก็ออกมาปฏิเสธทันทีเลยค่ะ บอกว่าระเบิดที่เจอน่ะมันเป็นระเบิดเก่าสมัยสงครามยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ นู่นเลย ไม่ใช่ของใหม่ไม่ใช่ฝีมือเขา
ระเบิดเก่า อืม ประเด็นนี้ก็น่าสนใจ
สรุปคำแถลงของโฆษกฝั่งโน้นออกมาเป็น สาม ประเด็นหลักๆเลยค่ะ หนึ่ง คือปฏิเสธก่อนเลยบอกเป็นระเบิดเก่า ตีความว่าโกหก
ครับ
สอง คือแสดงความเสียใจ แสดงความกังวล กลัวไทยจะยกเลิกสัญญาต่างๆ ค่ะ แล้วก็ สาม คือเรียกร้องให้ไทยเนี่ยเลี่ยงการลาดตระเวนในพื้นที่นั้นซะ
ฮึม ให้เราเลี่ยงลาดตระเวนในพื้นที่เราเองเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ตีความว่าเป็นการโทษเหยื่อ
ฟังดูเอ่อไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่นะครับ การบอกไม่ให้เราลาดตระเวนเนี่ย
ใช่เลยค่ะ มองว่าเป็นตรรกะแบบอันธพาลเลย การตอบสนองแบบนี้น่ะ มันสะท้อนอาการผิดแผนคุมเกมไม่อยู่ของฝ่ายกัมพูชา
ผิดแผนคุมเกมไม่อยู่
ค่ะ อาจจะแบบว่าไม่ได้เตรียมตัวว่าจะเจอการตอบโต้แรงขนาดนี้จากไทยอะไรแบบนั้นนะคะ
โอเคครับ พอจะเห็นภาพเหตุการณ์กับปฏิกิริยาแรก ๆ ที่นี้มีอีกประเด็นที่ดูเหมือนจะเน้นมาก ๆ เลย คือเรื่องท่าทีของนานาชาติ โดยเฉพาะสหรัฐกับอาเซียน ที่เขาบอกว่าเงียบผิดปกติ ไม่ค่อยออกมาพูดอะไร ไม่ประณามไทย
ถูกต้องเลยค่ะ อันนี้เป็นแกนหลักอันหนึ่ง เขาไม่ได้มองว่าความเงียบเนี่ยคือความเป็นกลางนะคะ แต่เขาตีความไปอีกทางเลย มองว่าเหมือนเป็นไฟเขียวอะค่ะ เป็นสัญญาณอนุญาตแบบเงียบๆให้ไทยดำเนินการตอบโต้ หรือใช้คำว่าสั่งสอนกัมพูชาได้เลย โดยไม่ต้องกลัวแรงกดดันจากข้างนอก
โอ้โห ตีความความเงียบเป็นไฟเขียวนี่น่าสนใจมากครับ แล้วมีรายละเอียดไหมครับว่าท่าทีหรือการไม่ทำอะไรของแต่ละฝ่ายเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง เอาสหรัฐก่อนดีไหมครับ ที่เขาว่าเป็นพยานในข้อตกลงด้วย
ได้ค่ะสำหรับสหรัฐนะคะ เหตุการณ์ระเบิดเนี่ยมันเหมือนไปตบหน้าสหรัฐเลยนะ ในฐานะพยาน
ตบหน้าเลยเหรอครับ
ค่ะ แต่ปฏิกิริยาที่ออกมาเนี่ยน้อยมากสหรัฐแค่ส่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงคนหนึ่งไม่ได้บอกชื่อนะคะ ออกมาพูดสั้นๆ นิดเดียวว่า ทรัมป์คาดหวังให้ทั้งสองฝ่ายทำตามสัญญา แค่นั้นเองค่ะ
แค่นั้นจริงๆเหรอครับ แล้วเอ่อทำไมเขาถึงตีความไปถึงขั้นว่าเป็นไฟเขียวล่ะครับ ไม่ใช่ว่าแค่รอดูท่าทีตามปกติของการทูตเหรอ
ตีความจากสิ่งที่ไม่ได้พูดออกมานะคะ เขามองว่าการที่สหรัฐไม่ได้ออกมาประณามไทยเลยนะที่ไปสั่งระงับ จี บี ซี
ครับ
มันคือสัญญาณที่ชัดเจนแล้ว เขามองว่าเนี่ยคือภาษาการทูตที่แบบอ่อนที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว เป็นการส่งซิกอนุญาตให้ไทย ซึ่งเป็นพันธมิตรเนี่ยจัดการแทนไปเลย เพราะสหรัฐเองก็เหมือนโดนหยามไปเหมือนกัน
อืม
สหรัฐเลือกที่จะลอยแพกัมพูชาเลยในสถานการณ์นี้
โห เป็นการตีความที่ เอ่อ เข้มข้นมากนะครับเนี่ย แล้วฝั่งอาเซียนล่ะครับ โดยเฉพาะมาเลเซียที่ตอนนั้นเป็นประธานอาเซียนแล้วก็เป็นผู้ไกล่เกลี่ยด้วย
ท่าทีอาเซียนก็คล้ายๆกันค่ะ นายกอันวาอิบราฮิมของมาเลเซียก็แค่พูดแสดงความหวังว่าเออเรื่องจะคลี่คลายไปได้ด้วยดี แต่จุดที่เขาไปจับมาขยายความคือคำพูดของผู้บัญชาการทหารสูงสุดของมาเลเซียค่ะที่บอกว่ามาเลเซียเข้าใจดีว่าจะต้องมีช่วงเวลาเย็นหรือ cooling period
Cooling period ช่วงเวลาเย็น
เขามองว่าคำว่า cooling period เนี่ยมันเป็นเหมือนรหัสทางการทูตค่ะ เป็นการบอกเป็นนัยว่าอาเซียนเข้าใจนะ แล้วก็ยอมรับการตัดสินใจของไทยที่ไประงับสัญญา จี วี ซี นะ
อ๋อ เข้าใจการระงับสัญญา
ใช่ค่ะ แล้วบวกกับที่ว่าไม่มีการเรียกประชุมฉุกเฉินอาเซียนเลย ไม่มีการกดดันไทยเลยสักนิด ทั้งหมดนี้ก็เลยถูกมองว่าเป็นการยืนยันการตีความนั้นไปอีก ก็เลยสรุปคล้ายๆกันทั้งสหรัฐทั้งอาเซียน ว่าความเงียบ หรือท่าทีที่เหมือนเข้าใจเนี่ยมันคือไฟเขียวสองชั้นเลย ให้ไทยจัดการได้
เข้ากับว่ามองว่ามีสัญญาณจากผู้เล่นหลักๆ ทั้งอเมริกา ทั้งอาเซียน อนุญาตไกลๆให้ไทยดำเนินการได้ ผ่านการที่ไม่คัดค้านอะไรชัดเจน
ใช่เลยค่ะ นั่นคือหัวใจสำคัญของเขาเลยในเรื่องปฏิกิริยานานาชาติตามที่วิเคราะห์ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ประเด็นเรื่องนานาชาติเงียบแล้วตีความเป็นไฟเขียวเนี่ย ทีนี้มันมีอีกเรื่องที่เกี่ยวข้องกันเลย คือเรื่องทีมผู้สังเกตการณ์อาเซียน หรือ เอ โอ ที ที่ตามข้อตกลงน่าจะต้องเข้ามาดูข้อเท็จจริงใช่ไหมครับ
ตามข้อตกลงสันติภาพที่เขาอ้างถึงเนี่ย มันมีการตั้งทีม เอ โอ ที หรือ ASEAN Observer Team ขึ้นมา หน้าที่ก็คือเข้ามาตรวจสอบข้อเท็จจริง เวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้แหละค่ะ พอเกิดระเบิดปุ๊บเนี่ย ฝ่ายไทยซึ่งเขาบอกว่ามั่นใจในหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์มาก ก็เลยเรียกร้องเลยให้ทีม เอ โอ ที เนี่ยเข้ามาตรวจพื้นที่เกิดเหตุทันที
ครับ แล้วเขาได้เข้ามาตรวจไหมครับ ผลเป็นยังไง
นี่แหละค่ะ เป็นอีกจุดเปลี่ยนสำคัญฝ่ายกัมพูชาปฏิเสธค่ะ ไม่ยอมให้ เอ โอ ที เข้าพื้นที่
อ้าว ทำไมล่ะครับ ถ้าบอกว่าเป็นระเบิดเก่าจริง ก็น่าจะเปิดให้ตรวจให้มันเคลียร์ๆไปเลยสิครับ
นั่นสิคะ คือเขามองว่าการที่ไม่ยอมให้กรรมการอย่าง เอ โอ ที เข้าไปดูเนี่ยมันก็นะทำให้คนสงสัยในความจริงใจ เขามองว่าการขวาง เอ โอ ที เนี่ยไม่ต่างกับการยอมรับสารภาพ กลางเวทีอาเซียนต่อหน้าสหรัฐเลยว่าตัวเองนั่นแหละเป็นคนทำไม่ใช่ระเบิดเก่าหรอก
โอ้โห ตีความไปขนาดนั้นเลยเหรอครับ นี่ก็เหมือนกับว่าเรื่องมันจบแล้วสิ
ใช่เลยค่ะ พอถึงจุดที่กัมพูชาปฏิเสธ เอ โอ ที ปุ๊บเนี่ย ถือว่าคดีปิดเลย ความชอบธรรมของกัมพูชาในสายตาโลกหมดไปทันที แล้วแรงสนับสนุนจากนานาชาติเนี่ยก็เทมาทางฝั่งไทยหมดเลย
ดูเหมือนการตีความจะให้น้ำหนักกับพวกท่าที การกระทำเชิงสัญลักษณ์เยอะเหมือนกันนะครับ นอกจากพวกท่าทีรัฐบาลองค์กรระหว่างประเทศแล้วเนี่ยเขาได้พูดถึงพวกความเห็นในโลกออนไลน์ หรือมุมมองจากคนทั่วไปบ้างไหมครับว่าเขามองเรื่องนี้กันยังไง
มีค่ะ มีอ้างถึงค่ะ รวบรวมความเห็นจากเว็บบอร์ดต่างประเทศ อย่าง Reddit หรือคอมเมนต์ตามข่าวต่างประเทศมาดู ก็พบว่าคนส่วนใหญ่เลยนะ ตั้งคำถามกับคำอธิบายเรื่องระเบิดเก่าของกัมพูชาเยอะมากค่ะ
อ๋อเหรอครับ แล้วเขามีเหตุผลมีหลักฐานอะไรมาสนับสนุนข้อสงสัยพวกนั้นไหมครับ
มีตัวอย่างค่ะ เช่น บางคอมเมนต์ก็บอกว่า เอ๊ะ ทหารลาดตระเวนเนี่ยเขาก็ต้องมีเส้นทางประจำที่ตรวจตราเคลียร์พื้นที่อยู่แล้วใช่ไหมไม่น่าจะเดินสุ่มๆ ไปเหยียบระเบิดเก่าได้ง่าย ๆ นะ โดยเฉพาะเส้นทางที่ใช้บ่อย
อืม ก็จริงนะครับ
ๆ ใช่ค่ะ หรือบางความเห็นก็ไปอ้างถึงรูปถ่ายที่หลุดออกมาที่บอกว่าเป็นทหารกัมพูชากับระเบิดรุ่น พี เอ็ม เอ็น สอง ซึ่งเป็นรุ่นเดียวกับที่ระเบิดพอดี ก็เลยยิ่งทำให้คนสงสัยว่าตกลงมันเก่าจริง หรือว่าโกหกแบบไม่เนียนเลยอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับครับ เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจแล้วมีเอ่อความเห็นจากฝั่งกัมพูชาเอง
มีค่ะ แต่มันอาจจะไม่ค่อยน่าฟังสักเท่าไหร่ เป็นคอมเมนต์จากชาวกัมพูชาบางส่วน ที่มีลักษณะเหมือนเยาะเย้ยทหารไทยที่บาดเจ็บนะคะ
โอ้
ค่ะ การแสดงความเห็นแบบนี้มันป่าเถื่อน แล้วก็ยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ของฝ่ายนั้นดูแย่ลงไปอีกในสายตาคนนอก
สรุปก็คือกระแสโลกออนไลน์ส่วนใหญ่เนี่ยไม่เชื่อคำอธิบายของกัมพูชา แล้วก็ค่อนข้างวิจารณ์เยอะ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็เชื่อมเรื่องนี้ไปถึงแรงกดดันต่อสิ่งที่เขาเรียกว่าระบอบฮุนในกัมพูชาด้วยนะคะ เขาวิเคราะห์ว่าแรงจูงใจที่มาสร้างความขัดแย้งกับไทยครั้งนี้ อาจจะเป็นความพยายามเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาในประเทศตัวเอง
ปัญหาภายใน
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะปัญหาเศรษฐกิจ ซึ่งอ้างตัวเลขเลยนะว่า พึ่งพาธุรกิจสีเทา อาชญากรรมต่างๆ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี โดยยกตัวอย่างคดี Prince Group มาประกอบด้วยค่ะ
ห หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ
ตัวเลขตามที่อ้างนะคะ แล้วก็ยังมีประเด็นอื่น ๆ อย่างเรื่องแบนเงินบาท เรื่องเคลมมรดกวัฒนธรรม พวกนี้ก็มองว่าเป็นส่วนหนึ่งของการพยายามสร้างกระแสชาตินิยมกลบปัญหาเหมือนกันค่ะ
การใช้ความขัดแย้งข้างนอกมากลบปัญหาข้างในนี้ ก็เป็นกลยุทธ์ที่เอ่อเห็นกันได้บ่อยๆนะครับ
ใช่ค่ะ ครั้งนี้เนี่ยกัมพูชาทำเกินไปมาก โดยเฉพาะการกระทำที่เหมือนไปตบหน้าสหรัฐทำให้โลกเห็นสิ่งที่เรียกว่าสันดานอันธพาลนะคะ แล้วพอเรื่องมันบานปลายคุมไม่อยู่ แทนที่จะไปหาทางชี้แจงความจริง รัฐบาลกัมพูชากลับหันมาจัดการกับคนของตัวเองแทนซะงั้น
จัดการคนของตัวเอง หมายความว่ายังไงครับ
อ้างอิงรายงานของ Human Rights Watch ค่ะ บอกว่ามีการจับกุมตั้งข้อหาประชาชนกัมพูชาอย่างน้อย สิบหก คนเลยนะคะ เพียงเพราะว่าคนเหล่านี้ไปแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องชายแดนครั้งนี้ในโซเชียลมีเดีย
แค่แสดงความเห็นก็โดนจับ
ใช่ค่ะ ตีความเรื่องนี้ว่า เนี่ยแหละคือสัญญาณของการแพ้ในสงครามข้อมูลข่าวสารอย่างชัดเจน เป็นอาการของสิ่งที่เขาเรียกว่า รัฐอันธพาลที่กำลังจะล่มสลายที่แบบสู้ด้วยความจริงในเวทีโลกไม่ได้แล้ว ก็ต้องหันมาใช้กฎหมายปิดปากคนในประเทศตัวเองแทน
ครับ ทั้งหมดนี้ก็คือลำดับเหตุการณ์การกระทำแล้วก็การตีความต่างๆ ดูเหมือนบทสรุปจะค่อนข้างชัดเจนฟันธงเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ สรุปหลักๆ เลยคือเขาเปรียบเทียบวิธีการของสองฝั่งเลยค่ะ ฝ่ายไทยเนี่ยใช้หลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ ยืนหยัดเรื่องความโปร่งใส เรียกร้องให้ เอ โอ ที เข้ามาตรวจ ในขณะที่ฝ่ายกัมพูชา ตอบโต้ด้วยการปฏิเสธ ปิดบัง ขัดขวางการพิสูจน์ความจริง
ซึ่งสุดท้ายแล้วผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงครับ
ข้อสรุปสุดท้ายคือ ประชาคมโลกหรือเขาใช้คำใหญ่เลยว่าโลกเนี่ยหันมายืนข้างประเทศไทยอย่างชัดเจนแล้วทำให้สิ่งที่เขาเรียกว่าระบอบฮุนเนี่ยถูกลอยแพ โดดเดี่ยว แล้วก็กำลังจะล่มสลาย ทั้งจากแรงกดดันข้างนอก คือนานาชาติไฟเขียวให้ไทยจัดการ การตรวจสอบธุรกิจสีเทาที่เข้มขึ้น แล้วก็แรงกดดันจากข้างใน ที่เขาบอกว่าประชาชนเริ่มตาสว่างแล้ว ในขณะที่ผู้นำก็ต้องหลบหน้าไม่กล้าออกมาสู้ความจริง
และนั่นก็คือชัยชนะของฝ่ายไทย
ถูกต้องค่ะ เป็นชัยชนะของไทย แต่เป็นชัยชนะที่ได้มาด้วยความเป็นอารยะ หรือ civilization ไม่ใช่ด้วยการใช้เล่ห์เหลี่ยมอะไร ไทยยืนอยู่บนสัจจะ คือความจริง ใช้หลักฐาน ความโปร่งใสเป็นอาวุธ ขณะที่ฝ่ายตรงข้ามใช้การโกหก ท่าทีแข็งกร้าวแบบป่าเถื่อน สุดท้ายโลกก็เลยเลือกข้างความจริง เลือกข้างอารยธรรม นั่นก็คือการเลือกข้างประเทศไทยนั่นเองค่ะ
ครับผม นั่นก็คือทั้งหมดของเนื้อหา บทวิเคราะห์ แล้วก็การตีความที่นำเสนอที่เราได้ลองมาสำรวจกันดูในวันนี้
มันก็อาจจะนำไปสู่คำถามให้เราคิดต่อได้เหมือนกันนะคะ เช่นว่า เออ ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารมันไปเร็วขนาดนี้เนี่ย กลไกการควบคุมข้อมูล หรือการชี้นำข้อมูลต่างๆ มันส่งผลต่อการรับรู้ของนานาชาติในกรณีพิพาทชายแดนยังไงได้บ้าง
อืม น่าคิดครับ
หรือว่าการที่องค์กรระหว่างประเทศหรือมหาอำนาจ แสดงท่าทีที่มันตีความได้หลายแบบ อย่างการใช้ความเงียบแทนที่จะพูดชัดๆ เนี่ย มันส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือเสถียรภาพในระยะยาวยังไงบ้าง อะไรแบบนี้ก็น่าจะเป็นประเด็นที่เราเอาไปคิดต่อ หรือหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะ
ครับผม ก็น่าสนใจทีเดียวครับสำหรับคำถามทิ้งท้ายเหล่านี้